โดนแน่ไอ้เน็กอากาลี let's go อากาลีสองไอ้นี่เหรอคนดูสองสองหน้าจอเหรอวิใครยังมีฮังกี้ฮีโร่อยู่เนี่ยดาเลสยังมีอยู่ปะ
ดู มีอยู่
ลืมไปหมดแล้วอ่านแล้วก็ลืมได้ดาเลสดิอ่า
เดี๋ยวได้ฟิกมาเดี๋ยวคูแม่งเลยกัน
ได้ลูลูเอ้ายังไม่แก้ bug ไอ้นี่อีกเหรอได้ลูลูมาแล้ว shop ขึ้นอะ
อ้าว
เกมขยะไอ้เหี้ยไอ้ผมกล้าพูดว่าเกมขยะนะเนี่ยได้ลูลูมาแล้ว shop ขึ้นเนี่ยแล้วคุณได้ตังค์ปุ๊บคุณซื้อได้แล้วนะเฮ้ยแต่มันเล่นได้เลยนี่ว่า
เฮ้ยลืมไปใส่ผลไม้ไม่ได้เฮีย
อะไรนะใส่ได้แต่ว่าไม่นับไง
ไม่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 ได้กูเล่นเอ็ด
ใช่ไงก็ใส่ได้สามารถใส่ได้ไหมใส่ได้แต่แค่ไม่นับให้
ไม่เอาไม่ใส่
monster ที่ไม่มีเลเวล <laughs> เฮ้ยด้านข้างมันสั้นมากเลยอะเลือก monster ให้ลูลูจบแล้ว
โอ้โห
ไม่
ไว
ไม่มีเขียนเลเวลไม่มีเขียนอะไรแล้วอะเออว่าแล้วสมอเดอร์ผมมันยังตัดฮิวอยู่ป่าวะ อ่ะสมอเดอร์ยังตัดฮิวอยู่แล้วคอกเมาคอกเมายังเจาะอยู่ไหมอ่ะคอกเมาก็ยังเกาะเรื่อยๆก็ยังเจาะอยู่ไอเทด้านข้างสั้นจัดอะเลือก monster ให้ลูลูอัญเชิญเข้าสู่สนามจบ <laughs> ใครจะฟาร์มเลเวลอะไรไม่รู้เกมมีให้แค่นี้
仲間にせんにじゅうご。
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า เตรียมพบเจอกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังที่บูธของ Richman Shop และเหล่า player อีกมากมาย แถมตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กิจกรรมอัดแน่นทุกวันและกิจกรรมของลับพิเศษจาก Ragnarok Genesis Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า จะจัดในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคม ที่ศูนย์กลางประชุมสิริกิติ์อย่าลืมแวะมาที่บูธ Richman Shop ล่ะเกมมีให้แค่นี้ครับ Artifact Another One Another One เอ้ยเนี่ยผมผสมไอ้นี่ได้นะคนดูสองนาชออ่ะฟอร์ดอาลีอ่ะไอสัตว์พอผมหยิบ Another One ผมได้สองนาชอเลย ก็มาดิวะเพราะกูอยากเล่น Another One Over ไนน์ thousand Storm Ben เพิ่ง nerf มาใช่ไหมถ้าเล่นอาลีใช่ไหมผมฟอร์สเลยนะเพราะว่าเพราะว่าไม่สนใจแต้ม <laughs> แล้วก็เหลืออะไรวะไปหาคิมสันดูดเลือดใช่ไหมอีกอันหนึ่งใส่อะไรก็ได้อะคิก็ได้อาร์คแองก็ได้เพราะผม จะใส่ผลไม้ดูดเลือดเจลคอปเมาพี่ตีห้าช่องว่าไงเก่งปะ
ผมสตาร์ทนาคุณซูผมว่าไปดีวะ
ไม่จริงเน็กต้องหยิบ Another One แล้วก็สองบุญสู้
มันไม่มีอะดิ เป็นนานแล้วตอนแรกอะมันมีอะ
Another One อันนี้ผมน่าจะต้องใส่ คิมันเท่าไหร่นะคิหกห้าผมต้องใส่หมัดเพื่อเพิ่มโอกาสคิจะได้ติดนาชอบ่อยๆไงเชียรายละเอียดจัดนี่ item นะครับโก ออแดชิมออแดชิมเมด รีเพรีเทมไอเอาออกเป็นไม่ได้ออกเป็นไอเทมเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้มีออแดชิมแต่พี่ไม่มีนาไม่งั้นโดนกูละเน็ก
ไม่มีอะไรดีเลยอะ เชียอนาถวันดับเบิลนาชออะไรเหรอ
อืมจะเล่นอาลีเอ้ยอากาลิ
เออ
อากาลิ
ตืดๆหน่อยดิปั๊มตังหน่อย
<laughs> เด็ดแค่นั้นแหละโอ้
ไม่ไหวนะ
จำนวนการตียี่สิบครั้งคนดูไอ้เซิร์ชหกสิบหกนี่คือเราต้องตีให้ครบหกสิบหกครั้งแค่นั้นเหรอใช่ไหมได้ตีเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังเวท สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าหลังโจมตีครบ สิบห้าแล้วก็อ้าวอ๋อมันต้องมันต้องมันต้องใน fight นั้นนี่หว่าแล้วในหนึ่ง fight จะตีถึงหกสิบหกครั้งได้ยังไง
มันจะถึงสิบห้าครั้งก่อนไง
สิบห้ามันถึงอยู่แล้วไง
เออ
สิบหกอ่ะมันจะถึงได้ยังไงไอ้หกสิบหกอ่ะ
ก็มันไม่ได้คูณสองนี่หรอตอนแรกห้าสิบเป็นสิบห้าคูณสองไปรอบหนึ่งแล้วพอคูณหกก็คูณสองอีกรอบอะไร
งง
อ่าสมมติแต้มมันยี่สิบมันยี่สิบใช่ไหมล่ะหน่วยโจมตีอ่ะ
ก็ตอนนี้มันศูนย์มันมันนับมันนับใหม่ทุกรอบนะ
ก็ในรอบนั้นไง
เนี่ย เพิ่มเป็นสองเท่าหลังโจมตีครบสิบห้าครั้ง
ไม่ใช่ว่าสมมติพอครบสิบห้ามันก็ได้มาสี่สิบเปอร์เซ็นต์ป่ะแล้วพอครบหกก็ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี้ป่ะ
อ๋อ
ไม่รู้ไม่เคยถึงหกสิบหกทีอ่ะ
ใช่เคยถึงเหมือนกัน <laughs> มันต้องเป็นบอร์ดบอร์ด reroll อ่ะไอเซอร์ซีทีซิกอ่ะเผลอๆชนะก่อนเด้อผมใส่ผมว่าผมใส่จูกันเล็ตไปเลยต่อให้ skill ติดคีย์ได้ก็ตามแต่ว่าจะพูดอะไรวะแต่ว่าถ้าเราใส่ trait อากาลีมันชื่อเลยนะ Executioner น้อยอ่ะแล้วเดี๋ยวคีย์มันไม่ร้อยไปใส่ item คีย์ไปเลยดีกว่าแล้วก็หาคิมสันมาดูกันนะครับว่าผลไม้อากาลีนะครับปรับมาใหม่บอกว่าคิมสันเนี่ยเป็นผลไม้แบบหาได้ทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูไอ้ Nakama กันนะครับ
ทั่วไปทั่วไป
ทั่วไปแปลว่าอะไร
ก็ทั่วไป เจอหล่นตามพื้นบ้างอะไรอย่างงี้
เขาเมาพี่เวลอะไรแล้ววันนี้ไอ้เหี้ยไม่มีเวลอ่ะ
เชี่ยเวลสามอ่ะ สามบาทอ่ะ
<laughs> ทั่วไปเท่ากับมาดูกันว่าผลไม้เดียวจะเจอคิมสันเลยป่ะจะเจอหรือไม่คีอุ้ยแต่ว่าสามบิวนี้มันก็คีร้อยแล้วนี่หว่าเพราะว่าจูกาเล็ตคือคีนาชอก็คือคีอันนี้ก็คือคีคือ เล่นตัวอะไรก็ตามก็คีร้อยอะไม่ต้องลง execute ก็ร้อยทั่วไปถ้าเขาไปไหนเคนเนนผมยังไม่โผล่ใน shop เลยผมหิวดอกเบี้ยอันนี้น่าจะต้องขายไวนะเอาดอกเบี้ยอย่างเดียว ทำไมมันดูเวลไม่ได้แล้วเป็น patch ล่าสุดแล้วครับ patch สิบห้าจุดห้า ครับตัว Monster Trainer ทุกตัวไม่มีเลเวลแล้วครับเหมือนเป็น unit ธรรมดาแล้วอะซึ่ง skill แต่ละตัวก็คือปรับมาหมดแล้วอย่างละมัดก็เริ่มมาโดดได้เลยอะไรเงี้ยคอกเมาเริ่มมาจากตีไม่จำกัดเหลือตีห้าช่องอะไรเงี้ยเขาให้มันเฟกง่ายขึ้นไม่ต้องไปลุ้นแบบได้ไวอะไรเงี้ยส่วนพวกเจาะอย่างอื่นอย่างคอกเมานะครับก็ยังมีเจาะเวทอยู่เจาะเวทเจาะเกาะ ไอ้สมอลเดอร์ก็ยังมีตัดฮิวอยู่เหมือนเดิมเรียกว่าเข้าใจง่ายขึ้นแล้วกันแทนที่คุณจะต้องไปนั่งรอเก็บเลเวลอะไรเงี้ยก็เหมือนตัวสามบาทโง่ๆตัวหนึ่งเหมือนเดิมไม่มีกิมมิคอะไรเพิ่มเติมไอ้นิกเล่นอะไรเนี่ยรอบเนี้ย
นาก็เล่นเอ็ด
ไม่ใช่คอมจบเดี๋ยวควายมึงต้องเล่นแบบ
ไม่รู้เลย
จี เอส เดี๋ยววะนาแต่จริง TFT พี่ก็เคยเจอคนเล่นนา Golden Age The Cool
เดี๋ยวกูไม่ได้โลดิ
แล้วมันก็ไปย้ายตอนตอนหลังพี่ต้องบอกว่าเล่นง่ายอะไรเล่นง่ายหมายถึงทำให้เขาเมาเล่นง่ายขึ้นน่ะเหรอ
เมื่อวานผมไปเจอมาแล้วไอ้คนที่หยิบอะไรวะนาคุณซูแล้วก็ชาโดโคนอ่ะมีไม่มีกัมเบอร์เบดด้วยสี่หนึ่งเวลสิบอ่ะ
<laughs> ชอบปะ
เนี่ยภาพปั่นเลยแหละ
มันเป็นยาอ่อนเฮียนานากัมเบอร์กัมเบอร์ชาโดโคนชาโดจูรุซื้อไอ้ที่นี่ชอบให้ผมเรียกมั่วนะ
ภาพปั่นเลย เขียนว่าชาโดโคน ฉุนมันไม่เขียนว่าชาโดโคนชัด
<laughs> ก็ใน patch มันเขียนว่า Shadow Jujutsu กูจะอ่าน Shadow Jujutsu ทำไม กูผิดอะไร Shadow Jujutsu ก็คือ
ตังค์มันยังไม่ได้ตังค์เลยอ่ะ
Shadow Jujutsu สิวะอุ้ยนี่เรามีอาร์คแองสำรองนะเนี่ยคนดู ในกรณีที่เรามี light ใช่ไหมเผื่อเราอยากเปลี่ยนของเอาอาร์คแองไปใส่ อากาลีแทนแต่ patch ที่แล้วในที patch ที่แล้วใน
ขอกัมเบอร์เบด
TFT fan service แม่งหายไปเลยนะเว้ยไม่มีคนเล่นเลย
ใช่
<laughs> เออหายไปโลไม่โลเลย
ไปเจอ
แชมเปี้ยนสองแถวแรกจะสูญเสียเกาะและท่านทำได้สำเร็จในทุกสองวินาที
นี่ดิวะ
นี่ก็ได้นะ ตัวหน้าฝั่งนู้นจะได้เสียเกาะท่านผมรู้จะหยิบอะไรอะการแคนนอนก็ไม่ได้อยากได้ เพราะว่า อากาลีผมยืนหน้า มาสองตัวแล้วครับซูพีมผมเล่นอากาลีที่ไรต้องซูพีมสี่ตลอดเลยแม่งซูพีมสองซูพีมสามแม่งเบาเกินสัตว์ต้องยัดสี่ให้แม่งแอมยี่แปดอะแล้วก็ตัวซูตัวซูพีตัวซูพีมเซลได้ห้าสิบอะเราให้ตัวหนึ่งกูไม่มีประโยชน์ก็ตามวีนี้เจอแกมบิดอะกดยอมแม่งเลยปะกล่องมันสั่น
เอาไปยอมอีก
เอามาแล้ว <laughs> แกมบิดเขาอุตส่าห์ buff ไอ้นี่มานะตัวคูณแต้มอะ
ปั๊บตังปั๊บตัง ไม่ได้แตะเลยแกมบิด
นี่ไงได้ทีละสี่สิบเอ็ดแล้วอะ อันเก่าเท่าไหร่วะเชี่ยสี่สิบเอ็ดเลยเหรอวะดวงกูสแปมแน่แกมบิด คนรู้ก็จะบอกว่าสแปมอะไรพี่ปกติพี่ก็สแปมอยู่แล้ว
แต่ไม่เคยสแปมแพ้นะ
ก็ใช่ล่าสุดแกมบิดที่ผม cap มามันได้แค่สามสิบเจ็ดโอ้ตอนนี้สี่สิบเอ็ดแล้วเหรอเชี่ยเน็กในสี่สิบเอ็ดแล้วว่ะด่านสามอ่ะหุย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 
กลับไปตอนเดิมได้ไหม
<laughs> ตอนเดิมเท่าไหร่จำไม่ได้เลยน่าจะประมาณนี้แล้วมั้ง
ห้าสิบห้าเลยป่ะตอนนั้นอ่ะ
เวอร์เกินฮัลโหล
เพราะว่าด่านสี่มันสิบหกอ่ะถ้าจำได้ตอน พี บี อี นู่นเลยอ่ะ
แต่ของน้อยลงก็แล้วทำไมอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรครับต้องรอดูตารางใหม่เพราะว่าเขาปรับตารางใหม่อาจจะสองสามวันกว่ากว่าพวกเว็บ third party จะมีตารางให้ดูแม่งทำแต้มหนึ่งพันมาทำเฮียอะไรก็ไม่รู้เฮียแกมบิดเสร็จเนี่ย
ทำยังไงให้ได้ก่อนเล่นกับบอทอ่ะ
มากสุดก็แค่ก็แค่ห้าร้อยอ่ะหกร้อยเจ็ดร้อยยังไม่เคยเห็นใครทำได้เลยอากาลิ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 มีอากาลิแต่เราเล่นอากาลิทีไรเราก็ต้องมีคนนั้นป่ะคนดูคนนั้นนะครับจริงๆผมมีภาพฝันอีกอันหนึ่งสำหรับบอร์ดอากาลินะยังไม่มีโอกาสเล่นสักทีแปลงคาเซนเต้เป็นซูพีมเซลอะเพราะว่าซูพีมเซลผมเล่นมันเป็นซูพีมเซล standard อะแล้วมันใช้ซูพีมเซลสี่ไม่ค่อยคุ้มตัวอื่นมันไม่มี item สูตรเดิม Nakama ซูพีมเซลนะครับ item tank เหรอพี่ไม่หยิบ ใครจะหยิบก็หยิบนะครับ item tank สำหรับซูพีมเซล
จริงครับเชนเต้เอา
แต่เอาไม่ใช่ผลไม้หลักอะดิมันไม่เป็นผลไม้หลักเลยวะ ไอพวกเล่นคาเซนเต้ rate หกหรือแบบคาเซนเต้วารัสจะได้อดควรแบบอีต้องมานั่งเสียผลไม้ถอดเข้าถอดออกไม่ไม่อยากได้อเอาอะไรเงี้ยให้มันร้องไห้
เดี๋ยวก็มี meta ใหม่เรทหกอเอา
<laughs> คอกเมา damage หกพันหกว่ะเฮ้ยคอกเมาไม่ต้องมาแล้วคือไงกูต้อง roll มึงด้วยเหรอ <laughs> ไม่ได้อยาก roll มึงเพื่อนจอฟอร์ดอากาลิเข้าใจไหมอุ้ยเมื่อกี้ผมกะใส่เอท็อกแล้วขึ้นเมกชาเบดเลยนะจะได้ด่าถูก ไอ้นี่พี่ใส่เอท็อกแล้วขึ้นเมกชาเบดอ่ะ
ก็ลืมปรับแพทไง
<laughs> มีทำไมเทมแทงมามายัด damage ยัด damage เข้าไปทำไมเงินเราน้อยจังวะอ๋อเราไม่มี augment เงินด้วยกูเก็บเซเว่นไม่เหรอแม่ไอ้เหี้ย muscle memory เหรอ ไอ้นี่บอกพี่มีสเวนเฉยเลยอะในมานั่งอะพอดู
ตั้งจะผิด
muscle memory ป่ะ
รอได้จะ รอได้ แอดไง
ไม่ใช่ไม่ใช่แอชเชียอะไรใส่สองหน้าใส่สองหน้าชอฮัลโหล
เฮ้ยลองดู
ใส่ขี้เหรอสองหน้า
ทีลอยนะ
ไม่สองหน้าชอถ้าใส่ไปใส่ไซล่าดิ ใส่เชี่ยอะไรแอชพี่แค่ลองว่า
กระจอก
ไม่ <laughs> มีตังค์เลยบอกคนดูเวลเจ็ดมีห้าสิบเอ็ดบาทเนี่ยขึ้นเวลไปจนนะเนี่ยอากาลีก็ไม่ฟรีโลมีสเวนพร้อมเฟกเกมครับ <laughs> ขายแล้วขายแล้วขายแล้วเมื่อกี้ขอโทษ muscle memory นะครับ อืมอาร์คแองหรือว่าคิโชจินโอ้ผมได้ item ไอ้นี่แล้วนี่ว่าวอย คิโช ได้ item ไลซ์แล้วอะแต่ไม่มีไลซ์นะเชื่อบอกเลยกูฟอสสุดใจ เดี๋ยวรอ augment หน้าครับแล้วเดี๋ยวขายบอร์ดไป roll หาอากาลิไอ้พวกนี้เก็บไปเล่นได้ใส่ไปก่อน กูขายมึงหมดแล้ว อุ๊ยแกมบิดว่ะ
มันเปิดยังอ่ะ ไม่อยากเอาด้วย
ร้อยห้าสิบเจ็ดอ่ะมันเล่นอีกรอบหนึ่งก็ได้แล้วไม่รู้มันจะไป
มีสองคนเหรอห้ากัน
ไม่รู้มันจะไปต่อป่ะนะ
มีสองคนอ่ะ
มัน มันมีแอสสองตัวแล้วด้วยไอ้คนแกมบิดคนเนี้ย
อีกคนหนึ่งสามร้อยอ่ะ
งั้นคนนี้น่าจะรอบหน้าจบแล้วก็รับแล้วมั้งมันจบที่สองร้อยยี่สิบหกอีกคนนึงอยู่ไหนวะเนี่ยสามร้อยแปด สองร้อยแปดก็น่าจะรับเหมือนกันไอเทมครบแล้วตัวจะมาไหมนั่นคือสิ่งที่เราต้องยอมรับความจริง ตัวคนไม่เล่นนะครับคนดูผมพูดแค่นี้ผมไม่อยากพูดเยอะ
อ่า
แม็กแคปเงินดาบเฮ้ยเชี่ยดาบล้วนน่าสนใจว่ะ เชี่ยได้ตาอุ้ยเอ้ยแต่ได้ตาซูพิมเซลโอเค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  ได้ตาซูพิมเซลถือว่าคุยกันได้ ไลซ์มาแล้ว นี่กูได้ตาแกมบิดด้วยวาย
หยิบคอนเคียสวะ
ใช่ ไหนอะคิมสันนะไอสัตว์ ที่กูได้ Dark Amulet ผมลงอะไรสองตัวป่ะนะตอนนี้แป๊บนึงนะหลับไม่ทันเอ่อใครสาสองดาวยังวะ ใครสาสองดาวแล้ว ซูพีมใส่นี่
เฮ้ยแบทชั่น ซามิล่า
เพราะเดี๋ยวขาย Heavyweight Heavyweight ได้ใช้ใช่ไหมซอไม่ได้ใช้สามอันนี้ไม่ได้ใช้สามอันล่างอะซอซูเลอร์แกมบิดแล้วก็สตาร์การ์เดียนไม่ได้ใช้เดี๋ยวคาเซนเต้จะเป็นทั้งเฮฟวีเวทแล้วก็เป็นทั้ง ซูพิมเซลแล้วเอาไคซาออกใช่ผมต้องเอาไคซาออกดาเลียสต้องเก็บไว้เพราะดาเลียสเป็นเฮฟวีเวท คาเซนเต้มาแล้ว ผลไม้คาเซนเต้ โอ้แล้วกูต้องมานั่งถอดผลไม้อีก โอเคเอาเอาแล้วซูพิมเซลกับ อันนี้ ดาเลียสผมลงสองตัวผมลงอันนี้ไคซาดอทได้
ก็โอ้ยคาตาลีน่าเวอร์เทเล
เซนเต้สองตัวไม่เล่น อเลสยังไม่สองนี่สองแล้ว สามอันนี้ไม่ได้ใช้เลยครับ ต้องรอตีทิ้งอะ อ้าวทำไมซูพีไม่สี่อ่ะหนึ่งสองสามอ๋อไม่ได้ลงเคนเนนไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยแต่ถ้าลงเคนเนนตา Sorcerer ได้ใช้ดิทางนั้นนะ Sorcerer สองผมต้องลงเคนเนนแล้วคาเซนเต้คาเซนเต้จริงๆ ไอ อี ชิ้นเดียวผมว่าเอาอยู่เลยนะหรือไม่ก็ดาบไอ้นั่นก็ได้ครับสเตอร์เหล็กเกตก็ได้ผมว่าเอาอยู่เลยอะไม่มีไอเทมแทงอะกูพูดเลย <laughs> พร้อมยางเน็ก
เอ้ยหยิบผิดตัว ไอ้ชวนคุยดิ
เฮ้ยเดี๋ยวแต่มี <laughs> อีบากาลีดีกว่าคนดูเดี๋ยวหาสองดาวไม่เจอ
เอ้ยหยิบผิดตัวเลย
ชวนคุยก็ไม่ได้สัส
เฮียจะหยิบด่าไม่เคยตัวปิว
เฮ้ยคาตาลิน่าเวอร์เทเลนว่ะ My pain, my power.
I love a challenge.
โอเคอากาลีสองแล้ว อยากได้ เค สองด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะตอนนี้อะไรเกินนะ เอ่อ Heavy ป่ะผมต้องลงอันนี้เอา execute ไม่เจอ K ทีนี้ Sorcerer ผมจะไปใส่ใครคำถามใครอยากเป็น Sorcerer อาจจะต้องไลท์ Sorcerer หรอ
แฟนตาซีแฟนตาซีเอ้ยเฮีย เคซันเต้ โดดดาบล้วง
<laughs> อ๋อเอาดาบล้วงเหรอ
ไม่มันมันเป็นแท็ก
อ๋อ
แต่เหมือนจะหาเอาเอาแต่หาไม่ได้อ๋อยังไม่ใส่ผลไม้นี่หว่า
ชีพ ผมแพ้ผมแพ้หมดบอร์ดผมจับคู่หมดบอร์ดแล้วนะตอนนี้ โอ้โอ้ นี่เหลือพี่เคอ่ะพี่เค เดี๋ยวนะผมต้องเอาแทงประกบอากาลีเนาะเพื่อให้มันเล็งแทงก่อนพี่เคพี่ซานพี่เต้ หรือว่าคาเซนเต้เป็น Sorcerer ด้วยคาเซนเต้จะเป็น Sorcerer ทำเชี่ยเลย <laughs> ไลท์ถ้าไลท์เป็น Sorcerer ผมเอาอะไรออกจากไลท์ได้อะที่ผมคิดไม่ออกอะแต่แต่นี่ไปก็ได้ รอตีทิ้งทีเดียวก็ได้อืมเอาเซนนาถือตาไปถ้ามีตีทิ้งอะสวยเลยตีสามอันนี้ทิ้งออก ตีสามอันนี้อยากได้แล้ววะ จริงๆอยากได้แค่ execute เพิ่มอันหนึ่งอะหรือไม่ก็พวกของพวกตัวแทงซ้ำอะเซดิจิตก็ได้ เอ๊ะอันนี้กูแพ้ใครเนี่ย คาตาปะใช่กูแพ้คาตาพี่เคพี่ซานพี่เต้เอาให้หน่อย อากาลีไม่ต้องมาแล้ว <laughs> ไออากาลีคิมสันดิไอสัตว์ผลไม้หลักมึงอะ แล้วกูก็วนกลับมา Dark Amulet เนี่ย ผมไม่ถอดแล้วนะครับเนี่ยเหรอที่หาหาง่ายแล้วเหรอ หาง่ายแปลว่า นาฮีนี่แม่งระหว่าง Eight of Night กับ ไอ อี คาเซนเต้เลือกอะไร แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่า ไอ อี <laughs> แน่นอนอยู่แล้วว่าผมเลือก Infinity Edge ผมไม่มีตีทิ้งอ่ะ K สอง D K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  ไอ้ขี้อากาลีเลิกมา ไม่เจอ K ว่ะ
เอ้ยเทียบไม่สอง
เฮ้ยนี่ไงคาเซนเต้อะไม่เห็นใส่ผลไม้เลย ไม่ใส่ผลไม้แล้วมันจะใส่มันจะใส่ดาบล้วงทำเชี่ยอะไรวะใส่
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ใส่อีให้มันด้วย
มันใส่ผลไม้คนอื่นนั่นน่ะ ไอ้เหืออากาลีปาดล้มไปแล้ว ไม่รู้อากาลีผมปั๊บมาน้อง ปาดล้มหมดเขาน่าจะไม่เคกันหรอเค ซานเต เคเค เคเฮียกูจะยูวายแล้วนะ มีโอกาส <laughs> ขวา ขวาขวาขวาหมดอะอากาลีต้องยืนอันเนี้ย
ผมอยู่วายนานแล้วพี่ตอนเนี้ย
<laughs> เล่นอะไรอะ เซริจิต
ทวิตแบก
ที เอฟ อ๋อ ที เอฟ ขาดหนึ่ง
ที่โหลไม่เจออะ
เมก amulet อันไหนดีกว่ากันอ่าถ้านะตอนนี้ amulet ครับผมไม่มีดูดเลือด amulet มันได้ดูดเลือดนะ เนี่ยฮิวสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากความเสียหายที่ทำได้อะ ถ้ามีดูดเลือดถ้ามีดูดเลือด
มีคนเอา
mage ดีกว่า
มีคนเอาตัวหลบพี่อ่ะมันเอาจิ้งยืนแถวสามอ่ะ
<laughs> กลัวดิ <laughs> กลัวดิน้องพอดีพี่มันนักหลวงอะดิ ต้องอุ้มอย่าลืมว่ากะลิผมไม่มีดูดเลือดนะไอทีโมมึงลืมปะเนี่ย ผมไม่มีดูดเลือดยังไงผมก็ต้องเอา Dark Amulet ไม่สามารถเลือก mage ได้ เค ซานตวยหัว
เออ สองดาวแล้วเว้ย
ซ้ายนะครับขวานะครับซ้ายนะครับซ้ายเยอะกว่าขวานะครับเพราะฉะนั้น
ขวาครับ
ซ้ายเยอะกว่าขวานะครับเพราะฉะนั้น
ผมยืนขวาให้ไม่เป็นไร
อะไรนะ
เดี๋ยวผมยืนขวาให้
<laughs> ไปแล้วกูโยกไปซ้ายแล้ว
ผมไม่โยกผมไม่โยก
เฮ้ยเฮียมันย้ายไปขวาไอ้สัส <laughs> ตีนี้มันย้ายไปขวาดิ
เชี่ยคาตาไปเทแลนด์หายละ
โอ้อากาลีตายแล้วไอ้เฮียได้แคสเดียวตายเลย ผมจะมีวิธีแก้อีกหนึ่งวิธีนะครับผมจะผมว่าผมว่าอากาลีกูยืนแถวสองด้วย
ไม่เท่าไหร่นี่หว่าคาตา
ทิ้งกี่บ้านทำไมเห็นสองดาวทำไมมันก็สองดาวได้สามคนนะครับถ้าคนมาเล่นเก่งไม่จำเป็นว่าถ้าคนเดียวสองดาวเฮ้ยตาเรทแต่ผมมีเรทอ๋อผมไม่มีเรทนี่หว่าเออใช่ผมไม่มีเรทแต่หยิบรีซินรีซินสองดาวแต่หยิบตาเรทให้คาเซนเต้รีซินสองดาวก็ไม่มี item อ่ะผมหยิบตาเรทดีกว่า ไปทางตลกด้วย
จริงไทนี่เหรอ ไทนี่บัตเดลี่วะเพิ่งเห็นนี่ก็หยิบไข่
อืม ข้อเสียคืออากาลีมันโดนมัน true damage ตอนมัน cast อะไอ้ใช่แม่งเจ็บเองไอ้สัส มาแล้วเคเซนตวยสองดวยจิงสองบ้านครับใช่จิงสองบ้าน อากาลีกูยืนกลางนะ <laughs> น่ากลัวกว่าเดิมอีก
ผมยืนหน้าปะทีเอ็มอ่ะ
บอกเลย ไม่พี่บอกเลยอากาลีตอนนี้กูยืนกลางน่ากลัวกว่าเดิมอีก
เดี๋ยวผมยืนหน้ามาทางกัน
ยืนกลางแถวสองด้วยกูมายืนแถวหนึ่งละเจ็บเองไงสัตว์ดากอมูเลตเฮ้ยอันนี้มีโอกาสแคสทั้งโอ้ยหาไปโดนสตันใครวะ
เจอที่นี่วะ
ถึงวะนะไม่ถึงเลยแคสแรก เออ ไปไหนแล้ววะตรงกลางเอาตายไปที่โดนป๊อปปี้ทุบแต่เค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 มาเคมาเคมาเคมา
สู้จริงไม่ได้สู้จริงไม่ได้เลยวะ
เคมันสารแล้วมันก็เต้เลย
เชี่ยเอาเอาอ่ะ
อ๋อเอาแล้วโคตรมีประโยชน์เลยนะไอ้ทั้งซูพีมทั้งเฮฟวี่เวทอะเฮฟวี่เวทฆ่าได้พี่ได้เลือดเพิ่มผมบอกเลยโคตรมีประโยชน์อะสอง emblem คาเทนเต้เนี่ยอากาลิเอ้ไม่ใช่คาตาลิน่าไอ้เน็กไอ้เน็กอะไรแบชชั่นเหรอไม่ใช่ไม่ใช่เน็กนี่หว่า
ไม่ใช่
อันนี้เน็ก
แต่ติชิต
<laughs> เขาเขาเล่นอะไรนะแบชชั่น ที เอฟ
ก็เล่นแฟชั่นกันไหมผมไม่
ไม่ใช่แบชชั่น ที เอฟ จังก็นอต ที เอฟ ไอ้เน็กสเตติจิต ที เอฟ ผมทางใหม่วะ
ก็ไม่อยากตามเว็บอ่ะ
เนาะคนเราก็ต้องทางใหม่ปะ
ผมก็ทางใหม่ไง
ผมมาเจอบอร์ดเฮ้ยคนนี้ ที เอฟ ไม่สองอะแล้วคาเทนเต้ไหลไปหา ที เอฟ ได้แล้วเนี่ย ไปครับพี่เคพี่ซานพี่เต้ ปับปับปับ แล้วอากาลีโดน ที เอฟ แปะบรึบเรียบร้อยเฮ้ยบอร์ด ที เอฟ ข้างหลังนี่มันโอ้สบายทุกบอร์ดเลยวะ
เออผมที่ห้าปะเนี่ย
เน็กสู้พี่ได้เปล่าเน็กสองดาวหมดแล้วนะ
สู้ไม่ได้
เหลือสตาร์จิงเหลือสเตติจิต
เดี๋ยวรอไซร่าสองดาว
ที เอฟ เหลือ เอ่อเมนเมนทัวอากาลิเอ้ยคาตาแล้วก็เหลือแบชชั่น ที เอฟ
เข้าสายที่นี่เวลเก้า
แบชชั่นที เอฟ ต่อให้ ที เอฟ สองดาวเขาสู้ผมไม่ได้ผมพูดเลยไม่มีทางถ้ามีตายสคิวพี่คาเทนเต้เออถ้ามีตายสคิวผมผมยอมถอดไอ อี จริงนะ เพราะว่าคาเทนเต้ก็ใส่สามตาไปเลยเฮ้ยเชื่อมันไม่มีตีทิ้งวะมีตีทิ้งกูใส่สามตาเลยนะเว้ย <laughs> ตัวละครที่ใส่ตาสัญลักษณ์เก่งที่สุดในยุคนะครับ คาเซนตวยหัวอย่างเค ไม่มี item ไอ้นี่เลยอะ item item tank อะไอ้เหี้ยแทงสุดคือเอเวอร์ชาวอะควายเกมขยะ <laughs> เอเวอร์ชาวแทงสุด
ผมไม่มีเหมือนกันแต่ผมผมมีแต่ตัวแทงเพิ่ม
ชาวซันไฟเรดเรดผมใส่ เจ โฟร์ เพราะว่ามันได้เกาะยี่สิบหน่วยนะหรือว่าเราไปใส่ตัวอื่น ใส่ เจ โฟร์ นะผมไม่ย้ายผมว่าอากาลียืนตรงนั้นแหละสบายแล้ว
เจอบาชาติวะ
พี่เจอ
โดนตบปะ
คาตาลีน่าผมไหวคาตาลีน่าวะ นี่คาตาลีน่าป่าดอากาลีกูเกือบตายแต่โอ้อากาลีได้แคสเดียวตายเลย คันเต้ว่าไง ว่าไง ว่าไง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 
เชี่ยผม top four
Damage หมื่นเลยเนี่ย
สเต้มันเล่นได้แล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยหมื่นสี่ไอ้สัตว์เล่นอยู่คนเดียว อากาลิผม damage พันแปดไอ้ดูดเลือดมาดิอากาลิขอร้องมันไม่มีคลิปอ่านี่นี่อันนี้ก็ได้ปะได้รับดูดเลือดต่อความเสียหายที่ทำได้อ่าอันนี้ได้นี่ได้ นี่ได้ดูดเลือดเออพี่เต้คนเดียวอย่าตึงจัดอ่ะ
ผม top four แล้วพี่
เฮียผมหน้าปกพี่เต้เดี๋ยว เก่งสัตว์เลยว่ะเฮีย <laughs> ตัวละครเฮียอะไรก็ไม่รู้เก่งที่ผาย <laughs> เอ้าหนีอากาลิเหรอแต่คุณรู้หรือเปล่าว่าตัวที่แท้จริงคือใคร บักบักโยกหวยพร้อมกันครับกับรุ่นพี่คาเซนเต้ครับ บัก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 ป๊อปปี้ตายครับบัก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  บัก หนีใครหรอหนีอากาลิหรอเออ เฮ้ยรับสองไงเด็กวะ
แน่ก็ไม่รู้บอร์ดผมเนี่ย
ดูคาเซนเต้กูกี่ trait ปะเนี่ยหนึ่งสองเต้เต้สี่เต้สี่ trait รู้จักพี่เต้สี่ trait ปะเฮ้ยอย่าหนีดิ
ไม่หนีไม่หนีผมวางอย่างนี้แหละวางอย่างนี้เลย
ใช่เหรอขี้โม้ไอ้เหี้ย
เออ วางอย่างนี้เลยผมผมผมดูอ๋อผมอยู่บอกพี่ยาวอยู่บอกพี่ยาวเลย
โดนกูนะ
แล้วพี่เปลี่ยนทำไมอ่ะ
เอ้ากูอยากชนะไง
ไอ้กูเหี้ยอะไรคนเรา
<laughs> กูอยากชนะไง ดอกไม้มึงตายมึงแพ้เลยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไซร่าแคสต้นไม้ใหม่
บวก บวกขอเพิ่มเลือดจากดอกไม้เอ้ยเชี่ยทำไมมันมาอีกต้นนะ โอ้ย ขอขอขอเออเอออ้า โดนโยนออกโลกสนามโลกข่าวเยอะอะน้องสู้ไม่ได้อะขอบัตเตอร์ได้ปะ
อ้าวไม่ทัน
โอ้
บอกช้าไปผมก็
ไอ้ไอ้เหี้ยนี่อยากชนะนี่ว่ะดูทรง
ผมไม่ได้ย้าย position เลยนะ
เอ้าแล้วกูไม่หยิบลีซินให้ลีซินมันสองดาวหยิบผิดเลย
ผมไม่ได้เปลี่ยนโพลเลยนะ
ขออนุญาตลงเป็น เอ็กซ์ ห้า นะครับ อืมลีซินสองละ ไอ้เน็กมันยืนนิ่งๆให้เราแก้ position
ทำอะไรขี้เกียจทำ
ขออนุญาต weak side ครับ
เฮียพร้อมไหลเหรอ
บวก
เฮ้ยเฮียอากาลิ
บวก
โอ้โหเรียบร้อยเลย
ขออนุญาต position นะครับ
ไอ้เหี้ยเรียบร้อยเลย
เอ้ยบัม protect อ่ะ
พอดีผมมีบัมพอดี
ขออนุญาต position นะครับคือผมไม่ได้เปลี่ยนแค่พี่เต้นะ ผมพูดเลยว่าตรงเมื่อกี้ผมไม่ได้เปลี่ยนแค่พี่เต้ นะครับน้องเน็กครับผู้เอาดิม position สู้ดิเหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอเหรอเหนื่อยเหรอเอ้ย position แล้ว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  กลัวดิ
แม่งปาดโคตรแรงเลย
เฮ้ยมันไม่ไปดูบอร์ดผมด้วยวะเดี๋ยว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  โดนแน่ทีไฟสัตว์
ทำไมอ่ะไม่โดนต้นไม้เหรอไอ้เหี้ยอยู่นะ
ไม่โดน ไม่ไม่เทียบก็นาห้าสิบห้าสิบ อ้าเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยดีเอฟโอ้เรียบร้อย
ปั๊บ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  เฮ้ยแต่ว่าอากาลีตายไปแล้วอะพี่เต้พี่เต้อ้าเหี้ยแผลว่ะ
เดี๋ยวบัม โดนบัม
แต่ได้โดนบัม บัม
โพซิชันดิฟ
บัมของแน่นเกินอะดิ
ผมเลี้ยงมาดี
โอ้อันนี้มัน random position เลยเหรอวะแบบอยู่ที่ position เดียวเลย เมื่อกี้ ที เอฟ เอ็น เอ็กซ์ ทำ damage เท่าไหร่สามพันที่จะตายไปเลย
ไม่ทำเลยเลยบัมเท่านั้นอะ
บัม item เน็กเยอะจังสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสี่สิบสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าอ๋อ
บารมีบัมอะเมื่อกี้
item เท่ากันนี่ว่ะ
ผมหยิบเอาเป็น item เลยนะอันแรกอะ
พี่มีแค่ another one Call to Chaos พี่ก็ได้อะนะ
ก็เท่ากัน
open item อะ
เออพี่ก็ได้ item นะพี่เอาผมนะ
ไอ้เหี้ยได้แต่ตาสัญลักษณ์ไอ้สัสเอ้ยมีดูดเลือดแล้ววะในเวลาเปลี่ยนผลไม้อากาลีแล้ว ดูดเลือดนี้ นี้ แรงๆดิอากาลิแรงๆอ่ะ <laughs> ไม่เห็นมีอะไรแรงเลยสัส แรงๆมีปะแรงๆเฮ้ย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 เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะผมว่าได้ผมว่าได้ผมว่าได้ เอ้ยไอ้เชี่ยจะย้ายอากาลิไปกลางสัตว์ย้ายผิด
เฮียคาริยืนชนบัมว่ะ
ได้ออนดีเอทมา อ่าเฮียให้หมดตีต้นไม้สัตว์ อุ้ยเฮียข้างหลังหายไปเลยเนี่ยสัตว์แคสเมื่อกี้ตายซะ
เฮียกัน
บึ๊บ บึ๊บดิมึงโดนอะไรวะ อ๋อเจโฟมันตัน วู้
บัมบัมโอ้จบแล้ว
เคตันตวย
ฉุน
ผู้เล่นคาเทนเต้ที่เก่งที่สุดในยุค ว่าไง
ต่อให้เสียหรอเมื่อกี้
บาดเนี่ยบอร์ดบอร์ดผมแม่งเล่นยากเพราะว่า position อย่างเดียวเลยอะ <laughs> แบบเราไม่สามารถน้ำลายยืดได้อะแบบเราเจอใครเราต้องวางตรงนี้ต้องเป๊ะตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ เล่นยากชิบหาย K'Sante สี่ Traits เนี่ยถ้าเกิดพี่ได้ตา execute นะมีสามอันนะเนี่ยว่าไง <laughs> ตัวที่ใส่ตาโหดที่สุดจริงๆมันโหดมากเลยนะคนดูคือคาเทนเต้ผมไม่ใส่ดูดเลือดใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาฆ่าได้คาเทนเต้จะได้เลือดแถมมัน combo กับ Heavyweight ซึ่ง Heavyweight เอ่อ Heavyweight ถ้าเราฆ่าได้เราได้เลือดแล้วก็ combo อีกหนึ่งต่อจาก Heavyweight ก็คือเอาเลือดมาเป็น damage <laughs> มันคือ combo ที่ตกกันเป็นทอดๆๆๆๆอ่ะส่วน Supreme Cell คือเอา damage amp ตรงๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวอร์อันนี้ผมบอกว่าคาเทนเต้เวอร์เพราะว่าจริงๆผมอยากเล่นคาเทนเต้แค่ Supreme Cell จริงแค่คาเทนเต้ Supreme Cell ก็น่าจะก็น่าจะโกงละ ก็แค่ drop ไคซานั่นแหละครับ drop ไคซาทิ้งเอาแทงดาเลียสมายืนถ้าอ่ะผมผมให้ภาพธรรมดาแล้วกันสมมุติว่าคุณชอบเล่นคาเทนเต้อากาลิใช่ไหมครับแล้วคุณมีตะหลิวทำตะหลิว Supreme Cell บวกหนึ่ง drop ไคซาออกแล้วลงดาเลียสแล้วลงแซกแซกจะไปคู่กับดาเลียสแล้วแซกจะมาคู่คาเทนเต้อีกทีอ่ะเพราะว่าคุณลงเคนเนนอยู่แล้วเคนเนนมันคู่กับคาเทนเต้อยู่แล้วครับนั่นคือบอร์ดอีกแบบหนึ่งที่ผมอยากเล่นถ้ามีตะหลิวหนึ่งอันเวอร์เพราะ ซี ที ซี ด้วยก็เวอร์พอ ซี ที ซี ด้วยครับเพราะว่า Call to Chaos ให้ตาสัญลักษณ์สองอันที่เราเล่นได้เลย ทั้ง Supreme Cell ทั้ง Heavyweight ที่เหลือเล่นไม่ได้เลยไอ้ Sorcerer เซนนาแทบจะไม่มีประโยชน์เลย Star Guardian ก็ไม่ได้เล่น Gambit ยิงแล้วใหญ่ หุ่นแม่งแรงจัดอะตอนบอร์ดอันนี้โคตรสะใจอะบอร์ดบอร์ดใครวะ บอร์ดคาตาลีน่าที่ผมเกือบแพ้แล้ว K'Sante มันฮิตที่สามแล้วฮิวเลือดขึ้นมา โอ้โหเชี่ยแม่ง โคตรมัน ดาบน่าสนใจว่ะเท่ากับ Call to Chaos ไม่คือในหัวที่ผมคิดเมื่อกี้ที่ผมจะหยิบดาบล้วนใช่ไหม ก็คือถ้าไม่เจอ Call to Chaos อ่ะ ผมจะผมเหลือ ผมขาดไอเทม K'Sante ไง แบบผมมีไอเทมอากาลิแล้ว ผมมีไอเทมไลท์แล้ว ผมขาดไอเทม K'Sante ในหัวผมก็เลยคิดว่าถ้าหยิบดาบล้วนอ่ะเทพทำไอเทม K'Sante ได้เลย อย่างน้อยก็ ไอ อี Death Blade เอ่ออะไรก็ได้ครับ ที่ไม่ใช่ดูดเลือดอ่ะ เพราะว่า K'Sante สูตร Nakama ไม่ใส่ดูดเลือดครับ เราเอาเลือดคืนจากการที่ K'Sante ทุบแล้วฆ่าได้เก่งกว่าโคตรมันเฮ้ย มันไม่ใช่จิงสองบ้านเนี่ยบอกคนดู นี่จิงจิงจิง โหยอะไรฮิตทุกบ้านเลยเหรอ สวัสดีพลังเวียดนามนะครับ คนดู คนที่แตกแปดอ่ะ ไม่ใช่ไม่ฮิตนะ คุณดูดีๆ คุณดูดีๆว่าที่เขาแตกแปดเขาไม่ได้ฮิตเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่ฮิตนะครับ ฮิตป๊อปปี้ฮิต K'Sante ฮิตจิงแล้ว ที่เหลือนี่ไม่นับ ไอ้นี่ก็ฮิต ไอ้นี่ก็ฮิต อยู่ที่เลือดทั้งนั้นอะ Star Guardian สามบ้าน รีโลมีคนเดียว อันนี้ซอซูเลอร์ ไม่ไม่ใช่ อันนี้แบชชั่น ที เอฟ แต่ ที เอฟ ไม่สอง อันนี้แกมบิดแอชแกมบิดแอชสู้ผมไม่ได้ เพราะว่าสู้กับกะลีไม่ได้หรอก ผมพูดแค่นั้นเชื่อคลิปเก่งกว่านี้ก็ห้า trait ผมบอกแล้วเก่งเก่งกันเกินเวียดนาม ดูดิ เล่น Star Guardian กันสามคน แม่งฮิตกันทุกคน คือถ้าผมผมยกตัวอย่างให้แล้วกัน สมมติเล่น Star Guardian สามคน แล้วผมเป็นหนึ่งในนั้นที่เล่น Star Guardian อ่ะ มันจะเป็นผมที่แตกเจ็ดแตกแปดแล้วไม่ฮิต ไอ้นี่คือฮิตแล้วนะ นี่คือตายทั้งนั้นนี่ฮิตแล้วอะพลังเวียดนามมันบ้า
Sunny days, I got a you. I get soaking up.